ไม่ต้องเห็นคนก็ได้นะคะ รู้สึกเกรงใจกล้องกล้องเขาค่ะ หน้าตามันไม่พอให้เห็นนะ หน้าตามันไม่สวยพอให้เห็นกล้อง
พี่ยังเยอะกว่าวินอีกมั้ง
ออเดอร์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ โรตีไหมคะ You're welcome แวะก่อนได้นะคะ กลับบ้านทางนี้ฝากน้องฝากหลานที่บ้านได้ครับ พี่เอาเป็นธรรมดาเดียวใช่ไหมคะ
ธรรมดา ไม่ใส่ไข่ใส่น้ำตาล ธรรมดา อ๋อธรรมดาคือเพียวๆไง มีสองกล่องนะ
What would you like คะ What would you like?
Banana egg.
Banana egg. How many order? One. ครับ ขอบคุณครับ โรตีได้นะคะ ชื่อเกียปิ้งหอชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่ออดสิคะท่านอดได้เงิน
เก่งจังพูดได้กี่ภาษาคะ
ภาษาไทยนี่แหละพี่ ได้แค่นี้เลยก็ก็เก็ต นิดหน่อยพอได้หาเงินเข้าประเทศ
นี่ทำเพื่อชาติ
ใช่ อย่างเงี้ยที่เขาเบรกตังมาแล้วก็เบรกกลับเหมือนเดิมโอ้มีอะไรน่ากินในบ้านฉันบ้านเธอเนี่ย นั่นไม่น่ากินนี่ก็ไม่น่ากินโอ้เบรกตังเบรกตังกลับบ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ไข่ด้วย
ใส่ไข่นะตัดไหม ครับครับรอหน่อยนะครับ จับทำไมมันร้อนนะรู้ป่ะพอร้อนแล้วจับทำไมล่ะเขาไม่รู้เลยที่จับ
ใส่ขาโรตีก่อนป๋า
ครับขอบคุณครับ พอไหมพี่พี่ต้องใส่ถุงหิ้วไหมหรือจบที่กล่องเลย จบที่กล่องเลยนะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเป็นอันนี้ใส่โอวัลตินนะคะ ใส่โอวัลตินเนาะ
ใส่นมน้อย
นมน้อยโอเคได้ครับน้ำตาลนิดนึงน้ำตาลเอาไหม
เอานิดนึง
ได้ครับ น้อยตาลมี ระวังร้อนนะคะ บอกทำไมพี่เขาไปแล้ว บอกไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
อยากมีหน้าหนาวสักห้าเดือน ไปร้านข้างๆก็จะกวาน้ำมะพร้าวใส่หน้าหูทีเนี้ย ไปเคลี้ยงน้ำมะพร้าวเคลี้ยงน้ำใส่หนูไอ้แม่มันขายคนเดียวเลยหน้าหน้าหนาวเนี่ย พูดฉันขายน้ำไม่ได้ขายเลย
ทำไม่ได้หยุดเลย
อากาศเย็นๆมันก็พอได้อะพี่ถ้ามีนักท่องเที่ยวนะแต่ถ้าอากาศร้อนคือจบเลยก็นอนเฝ้าเขาเดินอย่างนี้แหละ อากาศเย็นอย่างเงี้ยมันโอเคอยู่ แต่ถ้าเจออากาศร้อนปั๊บคือนอนเฝ้าเขาเดินเดินเดินเรียกกันคอเหตุคอแห้งไม่มีจะเข้ามาหรอก จ้ะขออนุญาตนะคะ เบี้ยจ่ายว่าไงคะ อ๋อ มันเท่าไหร่คะเนี่ย ยี่สิบห้าสี่สิบหกสิบห้าบาท โอเคจบที่หกสิบพอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยโรตีอ่ะเอานี่โรตีอ่ะ
İnşallah tereyağı.
โรตีได้นะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
Yok.